ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคลาภวันนี้ก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่โชคลาภนะคะ อายุโชคลาภนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีขันน้ำมนต์โชคลาภนะคะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูขันน้ำมนต์โชคลาภไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมคะ ก็อาจจะเป็นโชคลาภในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้ดูขันน้ำมนต์โชคลาภไปก่อนนะคะ ขันน้ำมนต์นะคะ ตามที่มะลิดูนะคะ ก็เหมือนจะเป็นตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นตัวเลขอาราบิกก็มีนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นเลขสามตัวนะคะ ที่สวยมากนะคะ ดูอีกแบบนึงก็เหมือนกับเป็นเลขเบิ้ลนะคะ แต่ว่าจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องดูวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแน่นอนนะคะ อันนี้แน่นอนที่สุดนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายทำที่ไหนนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แต่ก็ได้ขอความเมตตาจากปู่นะคะ วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ปู่ท่านก็เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะ ได้ส่งภาพนิ่งโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะคะสำหรับขันน้ำมนต์เทียนน้ำมนต์โชคลาภในครั้งนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูบ้านเลขที่โชคลาภนะคะ อายุโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูขันน้ำมนต์ใจเย็นๆไปก่อนนะคะ ใจเย็นใจดีก็ขอให้มีโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้พิจารณาเอานะคะมะลิก็ไม่กล้าตีว่าเป็นตัวไหนนะคะ ไม่กล้าบอกว่าเป็นตัวไหนนะคะ เพราะว่ามะลิก็เคย เคย เคยตีบอกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาเอานะคะ จะได้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์โชคลาภนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะ บางทีที่เราคิดว่าใช่ก็อาจจะไม่ใช่นะคะ บางทีที่เราคิดว่าไม่ใช่ก็อาจจะใช่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภร่ำรวยทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่า ทำไมขันน้ำมนต์ปู่สำนักสงฆ์อำไพวัลย์หรือว่าวัดสว่างธรรมบันดาลเนี่ย ทำไมมีขันน้ำมนต์บ่อยจังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะที่คลิปทำขันน้ำมนต์ไปแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะ แต่มะลิก็ได้ลง ลงคลิปขันน้ำมนต์ให้ดูก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นขันน้ำมนต์ที่ปู่ ไป ทำพิธีตั้งศาลตายายนะคะ แล้วก็เป็นขันน้ำมนต์ที่ที่ปู่ท่านไปทำพิธีบวงสรวงที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ สถานที่บางสถานที่นะคะ ก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ มีภูมิเจ้าที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่เด่นๆที่สุดก็คือ สำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ปู่วัดสว่างธรรมบันดาล ท่านจะทำน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ตลอดนะคะ เดือนหนึ่งก็น่า ถ้าจะจำไม่ผิดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ที่ปู่ท่านทำขันน้ำมนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นขันน้ำมนต์ที่ปู่ท่านทำอยู่ที่วัดนะคะ อยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ มะลิก็มีอะไรดีๆเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับงานบุญต่างๆนะคะ หรือว่าพิธีต่างๆเกี่ยวกับวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็ จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นธรรมะนะคะ ปู่ท่านก็เมตตาแสดงธรรมนะคะ หรือว่าสนทนาธรรมกับปู่นะคะ ก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เพราะว่ามะลิได้มองเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับการทำบุญอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นภาพนิ่งนะคะ เผื่อจะได้ดูชัดเจนชัดเจนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสบายสบายทำใจให้สบายสบายนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเห็นชัด เห็น ตัวเลขโชคลาภชัดเจนนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมจะอาจจะมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะ ก็ต่อไปถ้ามารีมีโอกาสนะคะ ไปกราบปู่ที่วัดนะคะ ก็ อาจจะขอโอกาสนะคะ ให้ ขอโอกาสสนทนาธรรมกับปู่นะคะนำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หรือว่าไม่แน่นะคะ อาจจะลองไลฟ์สดนะคะ ไปกราบ ขออนุญาตปู่ท่านนะคะ แต่ปู่ท่านจะเมตตา ให้ไลฟ์สดหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามารีคิดว่าอยากจะไลฟ์สดนะคะ หากท่านผู้ชมมีอะไรอยากจะถามปู่เกี่ยวกับดวงชะตา ตรวจดวงชะตาก็จะง่ายนะคะ ใน ถ้าเวลาเราไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ปู่ท่านก็ไม่ค่อยได้ดูดวงนะคะ เพราะว่าท่านก็เคยพูดหลายครั้งนะคะ เพราะว่า ว่าทำดีดีกว่าดวงดีนะคะ ปู่ท่านก็ไม่ค่อยอยากจะให้สนใจเรื่องดวงนะคะ ขอ ปู่ท่านเคยบอกว่าถ้าทำดีมันก็จะดีเองนะคะถ้าทำดีดวงก็จะดีเองนะคะ ถ้าเราทำไม่ดีดวงเราก็จะไม่ดีนะคะท่านผู้ชมคะ ปู่ท่านก็จะพูดอยู่ตลอดนะคะ ว่าทำดีดีกว่าดวงดีนะคะอันนี้ตามมะลิตามที่มะลิเคยสนทนาธรรมกับปู่ท่านนะคะ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ก็นำสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาทักทายท่านผู้ชมทุกท่านตลอดนะคะก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายทำที่อื่นนะคะท่านผู้ชมคะมะลิก็จะ เน้นเป็นปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะเพราะว่า ก็ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะคะนอกจากวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะว่างเป็นพิเศษนะคะ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะทำงานนะคะก็เลย ได้กราบขอความเมตตาจากปู่ท่านนะคะ ปู่ท่านก็เมตตาให้ลูกศิษย์ท่านนะคะได้ส่งภาพนิ่งมาให้นะคะ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของปู่นะคะแล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ปู่ที่ส่งภาพมาให้นะคะ ถ่ายที่เดียวก็ดีเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เพราะว่าถ้าคนจะมีโชคลาภนะคะคิดว่าห้ามไม่อยู่แน่นอนนะคะถ้าบุญวาสนาถึงพร้อมแล้วนะคะโชคลาภมาแน่นอนนะคะแต่เราก็ต้องดูหลายๆช่องทางหลายๆที่นะคะเพื่อเอามาวิเคราะห์นะคะก็พยายามฟังให้จบคลิปนะคะจะได้ไม่สงสัยนะคะถ้าฟังให้จบคลิปก็ จะได้ไม่สงสัยอะไรหลายๆอย่างนะคะก็จะได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะคะสำหรับใบโชคลาภที่ลูกศิษย์ วัดสว่างธรรมบันดาลลูกศิษย์ปู่ส่งมาให้นะคะอันนี้รายละเอียดก็ไม่ค่อยทราบอะไรมากนักนะคะแต่คิดว่าอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะคะเพราะว่าได้ยินมาว่าบ้านเลขที่โชคลาภอายุโชคลาภอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นโชคลาภในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับบ้านเลขที่นะคะเกี่ยวกับอายุโชคลาภนะคะที่ได้ลงภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นปริศนาอะไรสักอย่างก็ได้นะคะตามที่ได้ยินมานะคะปู่ท่านก็ บอกว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ดีนะคะน่าจะมีโชคลาภนะคะอายุก็ดีนะคะน่าจะมีโชคลาภนะคะ ปู่ท่านก็อาจจะดู บ้านเลขที่นะคะดูให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะดูดวงอายุว่าคนนี้จะมีโชคลาภก็อาจจะเป็นไปได้นะคะหรือว่าท่านผู้ชมคิดว่า อาจจะเป็นอะไรนะคะ ถ้ามะลิพูดผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้มีโชคลาภด้วยนะคะ มะลิก็ขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ขอพรหลวงพ่อพระงามนะคะ ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมานะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ มีโชคลาภนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ ทำกิจการงานอะไรก็ตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ พิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากนะคะท่านผู้ชมคะที่ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ สำหรับวัดสว่างธรรมบันดาลก็จะมีคนมาทำพิธีกับปู่ท่านตลอดนะคะ ไม่ขาดสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็เยอะมากนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ มีมาบ้างเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดสายนะคะ ตอนเช้าก็จะมีญาติธรรมมาทำบุญตอนเช้านะคะ มาทำบุญตักบาตรตอนเช้าแล้วก็ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ก็จะมีญาติธรรมมาทำพิธีกับปู่ท่านนะคะ มาถวายสังฆทานนะคะ มาขอขมากรรม ขออโหสิกรรมนะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ มาเจิมรถเจิมกระเป๋านะคะ มา เจิมวัตถุมงคลนะคะ มาให้ปู่ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลให้นะคะ หรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะคะสำหรับสำ สำนักนี้นะคะ ก็จะเด่นมากนะคะ แต่สำหรับลายเซ็นก็เด่นมากเหมือนกันนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ จะมีลายเซ็นหรือไม่นะคะ มะลิก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลอง กราบเรียนถามปู่ท่านดูนะคะ ว่าครั้งนี้จะมีลายเซ็นไหมนะคะ ท่านผู้ชมก็รอติดตามนะคะ ก็แล้วแต่ปู่ท่านจะเมตตานะคะ